สวัสดีครับ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจมาคุยกันครับ
ค่ะ
เป็นเนื้อหาจากหนังสือเล่มหนึ่งชื่อสะดุดหูมาก เรื่องเงินเรื่องใหญ่ที่คุยง่าย
อือหือ ชื่อดีนะคะ
ครับ แค่ชื่อก็บอกคอนเซปต์แล้วเนอะ
ใช่เลยค่ะ
ดูเหมือนว่าหนังสือเล่มนี้จะเน้นไปที่เรื่องการเงินส่วนบุคคลล้วนๆเลยนะครับ
ทั้งการออม การลงทุน
ครับ แล้วก็เรื่องสำคัญอย่างการจัดการหนี้สินด้วย
สิ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษนะคะ คือเหมือนเขาบอกว่านำเสนอเรื่องเงินเงินทองทองพวกเนี้ย ในสไตล์ที่แบบเข้าใจง่าย
ครับ
แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงด้วย ซึ่งก็น่าสนใจนะ เพราะเรื่องเงินมันมักจะดูซับซ้อนสำหรับหลาย ๆ คน
นั่นสิครับ มันดูยากนะ งั้นวันนี้เรามาลองเจาะลึกกันดีกว่า
ค่ะ
ว่าไอเดียหลักๆ ที่หนังสือเล่มนี้น่าจะนำเสนอ เพื่อทำให้เรื่องการเงินมันง่ายอย่างที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง
ลองดูกันค่ะ
ครับ ลองดูซิว่าแก่นความรู้ที่หยิบไปใช้ได้เลยเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
เริ่มจากเรื่องไหนก่อนดีคะ การออมไหม
ดีเลยครับ การออมนี่แหละพื้นฐานสำคัญเลย หนังสือแนวคุยง่ายแบบนี้ เขาจะแนะนำเรื่องออมยังไงให้น่าสนใจไม่น่าเบื่อเหรอครับ
เป็นไปได้สูงว่าเขาจะเน้นทำลายกำแพงทางความคิดก่อนเลยค่ะ
กำแพงความคิด
ใช่ค่ะ คือแทนที่จะบอกว่าต้องออมกี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งบางทีมันดูท้อใจเนาะสำหรับบางคน
ครับ ครับ
อาจจะใช้วิธีที่มันง่ายกว่านั้น เช่นคอนเซปต์จ่ายให้ตัวเองก่อน pay yourself first นะคะ
อา
คือการเงินส่วนหนึ่งไว้ออมเลยทันทีที่รายได้เข้า แม้จะน้อยนิดก็ตาม
เน้นสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ เน้นความสม่ำเสมอ สร้างนิสัยมากกว่าปริมาณในช่วงแรก
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ให้มันเป็นอัตโนมัติไปเลย ตัดสินใจทีเดียว
ๆ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แบบนี้ก็เข้าคอนเซปต์ง่ายเลย มีเทคนิคอื่นอีกไหมครับ ที่หนังสือน่าจะใช้กระตุ้นการออม
คาดว่าน่าจะเชื่อมโยงการออมเข้ากับเป้าหมายที่มันจับต้องได้ชัดเจนค่ะ
ครับ
ไม่ใช่แค่บอกว่าออมเพื่อเกษียณ ซึ่งโหมันดูไกลตัวมาก
ใช่ ไกลมาก
แต่เป็นการออมเพื่อเป้าหมายระยะสั้นหรือกลางที่เห็นภาพชัดกว่า เช่น ออมไปเที่ยวทริปพิเศษอีก 2 ปี
อา
นะคะหรือออมสร้างกองทุนฉุกเฉินเล็ก ๆ ไว้ก่อน
เข้าใจเลยครับ
ค่ะ การทำให้เป้าหมายมันเข้าถึงง่าย จับต้องได้ น่าจะเป็นกุญแจสำคัญของแนวทางนี้นะคะ
ฟังดูทำตามได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
ทีนี้ขยับไปเรื่องที่หลายคนอาจจะกลัวๆกันบ้าง
การลงทุน
ใช่ค่ะ การลงทุนหนังสือจะทำให้เรื่องนี้ง่ายลงได้ยังไงครับเนี่ย
คิดว่าหัวใจหลักน่าจะอยู่ที่การลดทอนศัพท์แสงยากๆนะครับ
ค่ะ คือแทนที่จะลงลึกเรื่องวิเคราะห์กราฟ หรือตลาดหุ้นที่มันซับซ้อนมากๆ อาจจะเน้นไปที่หลักการพื้นฐานสำคัญสำคัญอย่างเช่น การกระจายความเสี่ยง
อ๋อ นี่เคยได้ยิน
ใช่ค่ะ อาจจะใช้อุปมาอุปไมยง่าย ๆ อย่าง อย่าใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียวให้เห็นภาพชัด
แสดงว่าเน้นกลยุทธ์ที่มันเข้าถึงง่าย ไม่ต้องเป็นเซียนหุ้นก็ทำได้แบบนั้นหรือเปล่าครับ
ๆ น่าจะใช่เลยค่ะ
เช่น พวกกองทุนรวมดัชนี Index Fund อะไรแบบนี้
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ กองทุนดัชนีหรือกองทุน ETF ที่ค่าธรรมเนียมต่ำๆเนี่ย มักจะเป็นตัวเลือกที่สอดคล้องกับแนวคิดง่ายและเข้าถึงได้เลย
ครับ
หนังสืออาจจะอธิบายเรื่องพลังของดอกเบี้ยทบต้น ไม่ใช่ด้วยสูตรคำนวณยากๆ แต่อาจจะผ่านเรื่องเล่า หรือกราฟง่ายๆ ที่ให้เห็นการเติบโตระยะยาว
เพื่อให้เปลี่ยนโฟกัสจากการเก็งกำไรระยะสั้น
ใช่ค่ะ มาเป็นการสร้างความมั่งคั่งแบบค่อยเป็นค่อยไปมากกว่า
โห ลดความน่ากลัวลงไปได้เยอะเลยครับ สุดท้ายมาถึงเรื่องหนี้สิน
ค่ะ ปัญหาใหญ่ของหลายคน
ใช่ครับ เรื่องนี้จะทำให้คุยง่ายได้ยังไงครับเนี่ย
หนังสืออาจจะเริ่มจากการปรับมุมมองต่อหนี้สินก่อนเลยค่ะ
ปรับมุมมอง
ค่ะ คือไม่ใช่ว่าหนี้เป็นตราบาปเสมอไป แต่เป็นสถานการณ์ทางการเงินที่เราต้องจัดการอย่างมีกลยุทธ์
อ๋อ
แล้วค่อยนำเสนอวิธีจัดการหนี้ที่เข้าใจง่ายๆ เช่นวิธี snowball
Snowball method
ค่ะ คือจ่ายหนี้ก้อนเล็กสุดก่อนเพื่อสร้างกำลังใจ หรือวิธี avalanche
อันนี้คือ
คือเน้นจ่ายหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงสุดก่อน เพื่อประหยัดดอกเบี้ยระยะยาว
แล้วเขาคงอธิบายข้อดีข้อเสียแต่ละแบบ
ใช่ค่ะ อธิบายแบบตรงไปตรงมาเลย
ทำให้การจัดการหนี้มันดูเหมือนการแก้ปัญหา ไม่ใช่เรื่องน่ากังวลจนเกินไป
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วเรื่องการแยกแยะประเภทหนี้ล่ะครับ น่าจะมีพูดถึงไหมหนี้ดีหนี้ไม่ดีอะไรแบบนี้
คิดว่าน่าจะมีนะคะ อาจจะมีการจำแนกไม่ง่ายระหว่างหนี้ดีกับหนี้ไม่ดี
ครับ
เช่นหนี้เพื่อซื้อสินทรัพย์ที่อาจมีมูลค่าเพิ่ม อย่างสินเชื่อบ้านที่สมเหตุสมผล เทียบกับหนี้บริโภคที่ดอกเบี้ยสูงสูง
เพื่อช่วยให้จัดลำดับความสำคัญได้ชัดขึ้น
ถูกต้องค่ะ
พอจะเห็นภาพรวมแล้วครับ ดูเหมือนว่าหัวใจสำคัญของหนังสือ เรื่องเงินเรื่องใหญ่ที่คุยง่าย ตามที่เราคุยกันเนี่ย คือการลดทอนความซับซ้อนทำให้เรื่องการเงินส่วนบุคคล ทั้งออม ลงทุนจัดการหนี้กลายเป็นเรื่องที่เข้าถึงได้จริง ไม่น่ากลัวอีกต่อไป
ใช่เลยค่ะ คือการมีความรู้ความเข้าใจพื้นฐานในเรื่องพวกนี้มันเป็นทักษะชีวิตที่จำเป็นมากๆเลยนะคะ
จริงครับ
การมีแหล่งข้อมูลที่ช่วยย่อยเรื่องยากๆ ให้กลายเป็นขั้นตอนที่แบบ เออทำตามได้จริงเนี่ย มันมีประโยชน์มาก มันช่วยเปลี่ยนความรู้สึกจาก โอ๊ยท่วมท้นยากจัง เป็น เออ ฉันทำได้
ใช่เลยครับ เปลี่ยน mindset ไปเลย แล้วมันก็มาคิดต่อนะครับว่าถ้าหากการพูดคุยเรื่องเงิน
ค่ะ
การวางแผนการเงิน มันกลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นสำหรับทุกคนจริง ๆ แบบแพร่หลายเลยนะ สิ่งนี้จะส่งผลต่อมุมมองแล้วก็พฤติกรรมทางการเงินของผู้คนในระยะยาวได้ยังไงบ้าง
นั่นสิครับ นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจชวนให้ขบคิดทิ้งท้ายไว้ได้เลยค่ะ